Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลเชียงทอง รหัสนักศึกษา หกศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ครับ
และดิฉันนางสาวบุษยมาศชุมพงษ์รหัสนักศึกษา หกศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองแปด ค่ะ
พวกเรานะครับเป็นนักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ ต่อลำดับต่อไปเชิญรับชมวิดีโอของพวกเราได้เลยครับ ภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้นั่งประจำศูนย์บริการประชาชน และมีหน้าที่ในการตรวจสอบการถือครองที่ดินของเกษตรกร ที่ยังไม่ได้มาแจ้ง และได้รับหน้าที่ในการให้บริการประชาชนที่มาติดต่อเรื่อง การขอรับใบสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง การขอรับใบแทน การขอรับใบรับรอง และยังได้รับหน้าที่ในการหาเอกสาร ซอง กลุ่มระวางของแปลงที่ดิน ในห้องสารบบ และหาสำเนาใบสปก ยังได้รับหน้าที่ในการคีย์ข้อมูลของผู้มาใช้บริการเรื่องต่างๆ เช่น การติดต่อเรื่องโอน เรื่องขอรับมรดก ขอออกใบแทน ขอหนังสือรับรอง ปรึกษาข้อกฎหมาย รับสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ลงในระบบของสปก และมีการลงพื้นที่จัดโครงการให้กับเกษตรกรที่มีที่ดินสปก ในพื้นที่ต่างๆ ในจังหวัดสงขลา
ภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายคือ ลงทะเบียนรับหนังสือ ติดอากรแสตมป์บนสัญญากู้ยืมเงิน จัดเรียงเอกสารสัญญากู้ยืมเงิน และถ่ายเอกสารใบเสร็จ ตรวจสอบรายชื่อเกษตรกรที่จะขอกู้ยืมเงิน เดินเอกสารไปยังกองต่าง ๆ ปั๊มชื่อเจ้าหน้าที่ เอกสารสิทธิ์เกี่ยวกับโฉนดที่ดิน และนำใบแจ้งหนี้พับใส่ซองจดหมาย เพื่อนำไปให้ฝ่ายธุรการส่งไปรษณีย์
กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร